วัดโบราณเก่าแก่ สมัยสุโขทัยที่ศรีสัชนาลัยครับ ว้าว ไปชมกันเลยครับ
วัดที่มีช้างล้อมรอบทั้งสี่ทิศ นี่คือวัดช้างล้อมหนึ่งในวัดสำคัญของเมืองศรีสัชนาลัย สร้างราวพุทธศตวรรษที่ 19 สมัยสุโขทัยรุ่งเรือง เจดีย์ทรงลังกาถูกล้อมด้วยช้างปั้น 39 เชือก
หัวหายไปแล้ว สวยมาก สวยมาก
เพราะช้างคือสัญลักษณ์แห่งพระราชา พลังอำนาจในศิลปะอินเดียโบราณ เชื่อกันว่าช้างเหล่านี้ไม่ใช่แค่ล้อม แต่ปกปักรักษาพระธาตุภายในเจดีย์บางตัวเสียหายแต่หลายตัวก็ยังยืนอย่างสง่างามกว่า 700 ปี วัดนี้ไม่ได้มีแค่โบราณสถาน แต่มีกาลเวลาและความศรัทธาซ่อนอยู่ อยากสัมผัสอดีตแบบไม่ต้องย้อนเวลา วัดช้างล้อม สุโขทัยไปเลยสิครับ เที่ยวไทยให้มีเรื่องเล่า ติดตามเรา GunnyGo